สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวผมเติ้ลยูริสนะครับครับผมจะมา ล่าท้าผีคุณนายนะครับผมผมจะอยู่กับแขกรับเชิญนะครับ คุณ เอ่อเรียกสั้นๆว่าหมอเบนนะครับ หมอเบนนี่เป็นคนที่เจ๋งมากนะครับ เขาโหดมากล่าผีได้ด้วยปืนลูกซองครับ แล้วมีคนหนึ่งครับเอ่อทันพับจีซึ่งก็เจ๋งมากเฮ้ยยิงอะไรนักหนาวะเนี่ย โอเคนะครับไม่เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยขากลัว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคนดีว่ะฮิวให้ด้วย เอเข้าสู่เรื่องกันต่อนะครับ วันนี้ผม เฉียวโดนจี้ว่ะ โดนจี้ทุกคนผมโดนจี้เฮ้ยใจเย็นทุกคนตายแน่ๆทุกคน สวัสดีครับ ตายแน่ๆว้ายขา หมอหมอเบนผมไม่ใช่ผีนะหมอ หมอหมอจะทำอะไรอ่ะ เอ้ทุกคนว่าผมต้องหนีจากหมอเบนให้ได้นะครับหรือหรือเขาจะฮิวให้ผมเนี่ย ผมไม่รอดแน่เลย ไม่รอดหนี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 โอ้โห เอ้ยทำอะไรอยู่นี่หมอเบนใจเย็นหมอผมก็เป็นคนนะ หมออ้อย หมอหมออย่าทำร้ายผมเลย หมอหมออย่าทำร้ายผมเลยหมอ หมอปล่อยไปหมอ หมอหมอได้ยินผมพูดไหมหมอ ไปดีกว่าไปไปหนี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  หนีแล้วเฮ้ยไม่ตามกูมาอีกเลยโอ้ยซวยแล้วทุกคนผมโดนผมโดนผมโดนหมอเป็นไล่ไล่ล่า โดนจับเป็นตัวประกันไม่พอแล้วจะแกล้งผมอีก โอ้เฮ้ย โอ้ย ตายแน่นอนเลยทุกคนกูจะตาย reset แม่งเลย เออขอรีกูไม่ใช่ผีนะเฮ้ย หมอเบนนี่โหดมากครับทุกคนเออลืมไปลืมบอกไปครับทุกคนนี่คือ Neighborhood Wall นะครับซึ่งอันนี้เป็นบ้าน แบบเป็นเมืองของผีเบนนะครับเพราะผีเบนนี่เป็น เป็น ซี อี โอ ที่นี่นะครับคือเขาซื้อหมดเลยแล้วเขาก็เล่นยาด้วยเป็นแบบคาสิโนอะไรนะแบบอยู่ใน ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เหมือนเจ๋งอยู่เจ๋งมากเจ๋งแจ๋วอันนี้ผมก็มาดูรีวิวบ้านเบนเอ้ยไม่ใช่บ้านของผีนายนะครับนี่แบบเต็มไปด้วยสุดยอดไปเลยครับผีนายนี่โคตรเจ๋งครับเขา แต่ผมรู้ไงว่าเขาโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนที่ไปเอ่อโอเคครับผมจะบอกว่าจะไปตอนที่นี่ครับตอนนี้ผมจะ summon อัญเชิญสัมภเวสีเอ่อน้องนายครับวิธีการอัญเชิญก็คุณเห็นอันนี้ไหมใช่แล้วคุณราด
นั่นน่ะ
น้ำมันลงไปถ้าผีน้องนายยังอยู่ครับมันอยู่ดีๆมันจะจุดไฟเองครับทุกคน
หาย เฮ้ยเดี๋ยวมันจะทำอะไรอ่ะเฮ้อ จะเรียกกลัวไง ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยอยู่จริงด้วยว่ะ
เปิดตัวเลย
หมอเบนเห็นไหม
เฮ้ยนี่ไฟดี
ฮะอะไรนะอยู่ใกล้ๆเหรอผีผีนายนี่เฮ้ย
ภาพ อยู่นี่ สวัสดี
โอ้ยเฮ้ย
วิ่งหนีไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะเฮ้ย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 
ที่รออะไรเฮ้ย เฮ้ย หมอ
ผีแม่งเออ
เบนหมอเบนยิง เดี๋ยวนี่มันใกล้เช้าเลยนี่ ไปไปดูก่อนมันมันหายยัง ก็นั่นแหละครับอันนี้หมอเบนนะครับแล้วก็นั่นนายครับ โอเคเดี๋ยวหมอเบนเข้าไปตรวจตาผมก็เข้าไปดูข้างบนนะครับมีดาบด้วยดาบบางจันครับเฮ้ยเฮ้ยอ๋อนั่นทันพับจีครับสวัสดีครับทันเฮ้ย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  ทันพับจีโดนแฮกเฮ้ยเฮ้ย โดนคำสาปว่ะโดนคำสาปว่ะเอาหมอเบนยิงทันพับจีทำไมวะ นี่ตกมาทำไมนี่กู ขอขึ้นไปแป๊บครับผมว่าคนอย่างผมเนี่ยไม่กลัวอยู่แล้วเฮ้ยอะไรวะ เออเมื่อเมื่อกี้กูเห็นอะไรวะเฮ้ยเบน หมอเบนหมอเบนเห็นมาเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะเออเออเออเอาเอาเอาทำไมกูค้างอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้
โอ้ยสวยนะดูจับได้
โดนต้องคำสาปมาเนี่ยของเจ้าที่แม่งเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นผมผมเป็น ผีนะผมเป็นผีเคารพผมด้วย
นั่นผีนายนี่โอ้โหหมอเบนนี่ตกเฮ้ยไปไปแล้ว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 เฮ้ยไปไปเลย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 
สาที่หายครับเจ้าแน่หมอเบนเจ้าแน่
ไปหมอเบนหมอเบน
นี่นี่ ต้องผมสาบเว้ยหมอเบนติดเอามาพาสามสิบวินาที
เฮ้ยหมอเบนล้มทำไมไม่โซนแล้ว ต้องไปถ่ายรูปเซลฟี่ก่อน
เอ้
หยุดหยุดผมขอ
นี่ปากคาหมอเบนใจเราแกทำอะไรไม่ได้หรอกฮะเซลฟี่ได้ดีได้ดี
เซลฟี่เอ้ยตีกูทำไมเนี่ยเซลฟี่ดิ เฮ้สุดยอดไปเลยครับทุกคนอ้าวบิดหนีสิรออะไรอู้
เอาเฮ้ยนี่ไปไหนอ่ะมาดีดีว่านะ
เอ้ยกูบิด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 
นี่ไปไหนแต่นี่เชื่อไม่รอหรอกเฮ้ยพี่โว้ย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 
ตามมาอีกเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ตลกแล้วโกดบัตเตอร์
โว้ยโว้ยโว้ย
เราก็มา
โว้ย
ง่ายจังวะ ตายเลยไม่เล่นละไม่เล่นด้วย แค่นี้จบแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย